อดนะเนี่ยไม่ได้กินนะเนี่ย
ก็ครั้งนี้ฟังให้ดีท่านเดินทางนะฮะด้วยเครื่องบินของกองทัพแต่แต่
พอไหม
อืม
ว่าที่นี้คุณผู้ชมฮะต้องบอกไว้ก่อนนี่เป็นความเชื่อนะครับเลขนี้ต้องมาเพราะว่านายกไปไหนคนก็จะตามดูทุกอย่างเลยตามดูทุกอย่างจริงนะครับทั้ง
เย้
อ่ะ
พวกเราข้างหน้ารถที่มิน
เออ
เอาอีกแล้ว
เลขเยอะนะ
นั่งรถที่มิน
เออเอาอีกแล้วหวยจะออกเอาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้หกหนึ่งเก้าแปดหกหนึ่งเลยฮะ
ร้อนไหม
อ่ะ
เยี่ยมไหม
รถแดงนะครับภารกิจของคุณเศรษฐาครับพร้อมกับคณะนะฮะลงไปที่จังหวัดเชียงใหม่
เยี่ยมไหมอร่อยไหม ร้อนไหม
เยี่ยมอ่ะ
ใช่ใช่ อ่ะอ่ะ
กินน้ำก่อน
อันนี้กันนี่กันเออกินน้ำก่อน
กินกินข้าวมานี่
อ่าอ่า
โอ้
ในส้วมเล็กๆนี่มีสีแล้วนะฮะ นี่เขาอ้างว่าผู้ชายพวกนี้เหมือนเข้าไปกระทืบแทงกับโก
ร้อนไหม
อืม ไม่ร้อนค่ะ
ภาพลากมาไหม
อย่าป่าแล้ว
เออ
อย่าป่าแล้ว
อืมยาเป่าแล้วไม่ร้อน
อย่าอย่าอย่าป่ามาหนึ่งลงบาท้อง
ฮะ
ลงบาท้องเอาลงลงบาท้อง
หืม
ลงบาท้องไหม
กินมันก็ต้องลงไปท้องสิคะจะให้มันลงไปทางไหน
ก็ลงมา ก็ลงไป
ก็ต้มใบบัว
นี่ก็จะมี
เดี๋ยวย่าเป่าก่อน โอ๊ยกินข้าวดีดี เดี๋ยวเดี๋ยว
เยี่ยมไหม
รถแดงนะครับภารกิจของคุณเศรษฐาครับพร้อมกับคณะ
เยี่ยมไหมอร่อยไหม ร้อนไหม
ลงไปที่จังหวัดเชียงใหม่แต่แต่ว่า
เยี่ยมอ่ะ
อืม
ที่นี้คุณผู้ชมฮะต้องบอกไว้ก่อนนี่เป็นความเชื่อนะครับเลขนี้ต้องมาเพราะว่านายกไปไหนคนก็จะตามดูทุกอย่างเลยตามดูทุกอย่างจริงนะครับทั้ง
เย้
อ่ะ
ว่าจะได้โชคแน่ๆงวดนี้ไปที่แผงเลยค่ะแผงของ ป้าวันดีขาวสนิทเป็นแม่ค้าสลากนะคะบอกงวดนี้กระแสเลขเด็ดเลขดัง อากาศจากท่าอากาศยาน
อืม
โอ้
ทหารสองกอง
ทั่วเย็น
นะฮะ
ทั่วเย็น
อืม
หมายเลข
ทั่วเย็น
ใช่ใช่
สองหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ที่เห็นนะฮะรถทะเบียนรถตู้โฟล์คสีดำทะเบียนนหนูกอไก่
เอา <laughs> น้ำอยู่ไหน
พวกเราข้างหน้ารถที่มิน
เอาอีกแล้ว
เลขเยอะนะ
นั่งรถที่มิน
เออเอาอีกแล้วหวยจะออกเอาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้หกหนึ่งเก้าแปด หกหนึ่งเลยฮะ
ร้อนไหมพวกเราข้างหน้ารถที่มิน
เอาอีกแล้ว
เลขเยอะนะ
นั่งรถที่มิน
เออเอาอีกแล้วหวยจะออกเอาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้หกหนึ่งเก้าแปด หกหนึ่งเลยฮะ
ร้อนไหม
ฮะ
ว่านายกลงพื้นที่คิกออฟ
อร่อยไหม
ก็ต้องไป
ข้าวต้มย่าอร่อยไหม
ก็ต้องไปว่ะ
ใช่ข้าวต้มใบบัวแต่ย่าทำ
แต่อีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่ากระแสเลข
เอาลงลงบาปะถัง
หืม
ลงบาท้องไหม
กินมันก็ต้องลงไปท้องสิคะจะให้มันลงไปทางไหน
ก็ลงมา
ถึงโทรศัพท์
ใช่
มา
จะอะไรขึ้น
นี่นี่บ๊ายบาย
จะได้นั้นไก่
พอพอพอ อืมโอ้ยออกปากเลย ออกปากเลย ใช่ใช่ อ่ะอ่ะ
กินน้ำก่อน
อันนี้กันนี่กันเออกินน้ำก่อน
จริงๆข้ามานี่
อ่าทำไมปวดท้องอะลูก
เลขก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ให้โชคเพราะว่าเรื่อง
ดมดมไปท้อง
อ๋อลงไปท้อง
บังเอิญที่ไม่น่าจะบังเอิญทำให้เลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อร่อยไหม อร่อย
นะคะถึงนาทีนี้หาไม่ได้แล้วนะจ๊ะจากที่มาในงวดนี้ก็คือ
ก็ดมไป
ก็ต้มใบบัว
เก้าเจ็ดค่ะ มาจากโซเชียลที่ส่งต่อกันมา
นี่ก็จะมี
เดี๋ยวย่าเป่าก่อน
คอหวยมาหากันคึกคักเลยคุณผู้ชมขาไม่รู้
โอ้ยกินข้าวดีดี เดี๋ยวเดี๋ยวอืม
ร้อนร้อน
ไม่ร้อน อ่ะ เสียงอะไรฮะ
ว่านายกลงพื้นที่คิกออฟโครงการสามสิบ
อร่อยไหม
ก็ต้องไป
บาทรักษา
ข้าวต้มย่าอร่อยไหม
เออดิฉันติดชื่อโครงการ
ก็ต้องมีอะไร
ใช่ข้าวต้มใบบัวแต่ย่าทำ
แต่อีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่ากระแสเลขว่าจะได้โชคแน่ๆงวดนี้ไปที่แผงเลยค่ะแผงของ ป้าวันดีขาวสนิทเป็นแม่ค้าสลากนะคะบอกงวดนี้กระแสเลขเด็ดเลขดังมาจากสำนักไหน
คิด
กิน
อืม
แต่เอาเป็นว่านี่เป็นข้อมูลจากป้าวันดี
น้ำ
อืม
แม่ค้าแผงหวยที่จังหวัดชัยนาทนะคะ
อืมผมก็บอกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดใช่ไหมอืมครับอ้าวแล้ว
ไหน
ในเรื่องได้ห้าเหรอ
ฮะ
แค่ห้า
ห้าอะไร
ได้ได้ปี
พอพอพอ อืมโอ้ยออกปากเลย ออกปากเลย <laughs>
ได้ทำยากแหละ
แตกตัวไหนไม่ได้แตก ให้หนูบอกหวยถั่วแตกเลยโทรศัพท์อ่ะ ออกตัวไหน
ข้างล่างรถที่มิน
เอาอีกแล้ว
นั่งรถที่มิน
เออเอาอีกแล้วหวยจะออกเอาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้หกหนึ่งเก้าแปด
หกหนึ่งเลยฮะ
ร้อนไหมที่ถูกไหม
อืมไม่ตกเอาหวยออกตัวไหนเอ่ย หนึ่งจังซ้ำ
เก้าเก้า
น้ำน้ำน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น
นี้ท่านนายกเองติดตามความพร้อม
ทางเหรอ
ฝนหลวงครับบรรเทาปัญหาเรื่องของหมอกควันแล้วก็
มันก่อนเอาน้ำนี่
เออ
ข้างล่างรถที่มิน
เอาอีกแล้ว
นั่งรถที่มิน
เออเอาอีกแล้วหวยจะออกเอาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้หกหนึ่งเก้าแปด
หกหนึ่งเลยฮะ
ร้อนไหมเบ็ดเหรอ
ฮะ
ได้แปดเหรอ
แปดอะไร
ได้ได้สิบเหรอ ได้สิบ
เลขสิบ บอกบอกดีๆสามตัวที่
แรงอยู่สองกระแส ชุดแรกเป็นชื่อเป็นเลขชื่อของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะหรือหนึ่งศูนย์หนึ่งที่นายกเศรษฐา
ว่า หนู เฮ้ย ร้อนไหมชิบ
สำนักไหนแต่เอาเป็นว่านี่เป็นข้อมูลจากป้าวันดีแม่ค้าแผงหวยที่จังหวัดชัยนาทนะคะ
อืม อื ม
อืมผมก็บอกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดใช่ไหมอืมครับอ้าวแล้ว
ไหน
ในเรื่องได้ห้าเหรอ
ฮะ
แค่ห้า
ห้าอะไร
ได้ได้ปี
ชิบ
สำนักไหนแต่เอาเป็นว่านี่เป็นข้อมูลจากป้าวันดีแม่ค้าแผงหวยที่จังหวัดชัยนาทนะคะ
อืม อืม
อืมผมก็บอกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดใช่ไหมอืมครับอ้าวแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
อืมฮะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เจอเจอรถหักใจเหรอ
หืม
รถหักใจยาแจก
เปิดเลยเร็ว
มีคนไปบอกกับกาบว่าสองคนนี้ น่าจะมาเล่นยาเคในผับหลังจากนั้น
ตัวไหนบอกก่อน จะได้อ้ำ
ลากสองคนออกมา
อ่า บอกหวย
แต่แต่ว่าทีนี้คุณผู้ชมฮะต้องบอกไว้ก่อนที่เป็นความเชื่อนะครับเลขนี้ต้องมาเพราะว่านายกไปไหนคนก็จะตามดูทุกอย่างเลยตามดูทุก
อืม
ย
อย่างจริงนะครับทั้งเครื่องบินอากาศจากท่าอากาศยาน
อ่า อืม
โอ้
ทหารสองบอกหนึ่งนะฮะที่
ทั่วเย็น ทั่ว
อืม
ดอนเมืองหมายเลข
เย็นทั่ว
ใช่
เครื่องบิน
เย็น
ใช่
สองหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ที่เห็นนะฮะรถทะเบียนรถตู้โฟล์คสีดำทะเบียนนอนหนูกอไก่แต่แต่ว่าทีนี้คุณผู้ชมฮะต้องบอกไว้ก่อนที่เป็นความเชื่อนะครับเลขนี้ต้องมาเพราะว่านายกไปไหนคนก็จะตามดูทุกอย่างเลยตามดูทุก
เอา <laughs> น้ำอยู่ไหน อืม
ย
อย่างจริงนะครับทั้งเครื่องบินหกหนึ่งเก้าห้าโอ้
พวกเราคณะรถที่มิน
เอาอีกแล้ว
คณะ
เลขเยอะนะตาดีได้ตาร้ายเสีย
นั่งรถที่มิน
เออเอาอีกแล้วหวยจะออกเอาอีกแล้ว
นะครับ อืม
โอ้โอ้โอ้หกหนึ่งเก้าแปด
หกหนึ่งเลยฮะ
ร้อนไหม
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ข้าวต้มย่าอร่อยไหม
มันเป็นเลขแบบ
เดี๋ยวย่าเป่าก่อน
ข้าวต้มย่าอร่อยไหม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกก็คือเกษตรสองสองสองหนึ่งแล้วก็นั่งรถแดงซึ่งเป็นรถสองแถวของจังหวัด
อืม
เนี่ยคณะ
เชียงใหม่ หมายเลข
คณะรถที่มิน
สามศูนย์ขีด
เรื่องขับยาแดก
<laughs> แตกตัวไหนไม่ได้แตก ให้หนูบอกหวยถั่วแตกเลยโทรศัพท์อ่ะ ออกตัวไหน
เรียบป่าแล้ว
ทำไมปวดท้องอ่ะลูก
มั่นใจว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ให้โชคเพราะว่าเรื่อง
ลงลงไปท้อง
อ๋อ ลงไปท้อง
ไม่น่าจะบังเอิญ
จ้ะ
ทำให้เลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อร่อยไหม
อืม
อร่อย
ถึงนาทีนี้หาไม่ได้แล้วนะจ๊ะว่าจะได้โชคแน่ๆงวดนี้ไปที่แผงเลยค่ะแผงของ ป้าวันดีขาวสนิทเป็นแม่ค้าสลากนะคะบอกงวดนี้กระแสเลขเด็ดเลขดังมาก
เรื่องขับยาแดก
แตกตัวไหนไม่ได้แตก ให้หนูบอกหวยถั่วแตกเลยโทรศัพท์อ่ะ
และหลังจากนั้นลากกัน
ออกตัวไหน
นะคะเลือกลงพื้นที่
ยาป่าแล้ว
เออ
จังหวัด
ยาป่าแล้ว
อืมยาเป่าแล้วไม่ร้อน
โลก
ยายายาป่ามันนึงลงปลาท้อง
ก็บอกว่า เนี่ยเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทย
ฮะ
ลงปลาท้อง
นะที่เป็นตัวว่าจะได้โชคแน่ๆงวดนี้ไปที่แผงเลยค่ะแผงของ ป้าวันดีขาวสนิทเป็นแม่ค้าสลากนะคะบอกงวดนี้กระแสเลขเด็ดเลขดังมากนะคะเลือกลงพื้นที่
ยาป่าแล้ว
ครับ
เออ
จังหวัด
ยาป่าแล้ว
อืมยาเป่าแล้วไม่ร้อน
โลก
ยายายาป่ามันนึงลงปลาท้อง
เนี่ย เป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทย
ฮะ
ลงปลาท้อง
นะที่เป็นตัว
ตู้รถแดงนะครับ
ยาไหม
เยี่ยมไหมอร่อยไหม
ภารกิจของคุณเศรษฐาครับพร้อมกับคณะนะฮะลงไปที่จังหวัด
ร้อนไหม
ยาป่า
เชียงใหม่เก้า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 เชียงใหม่นะฮะ
น้ำน้ำน้ำเย็นน้ำเย็น น้ำเย็น
นี้ท่านนายกเองติดตามความพร้อมปฏิบัติการฝนหลวงครับบรรเทาปัญหาเรื่องของหมอกควันแล้วก็ฝุ่นพี
ทางเหรอ อันนั้นอันนั้นนี่
เอ็ม สองจุดห้า
เออเปิดเลย เร็ว
เนี่ยมีคนไปบอกกับกาดว่าสองคนนี้น่าจะมาเล่นยาเคในผับหลังจากนั้น
ตัวไหนบอกก่อน จะได้อ้ำ
ลากสองคนออกมา
อ่า บอกหวย
นี่ถูกไหม
อืม ไม่ตก เอาหวยออกตัวไหนเอ่ย
คนเลยเนี่ยธนา
หนึ่งจังซ้ำ
ก็คือทางด้านของ
อืม
ถูกไหม
อดิศรก็คือ
ตกค่ะ ตกนั่งลงแล้ว
โดยเบื้องต้นจะเห็นว่าธนาธรใช่ไหม
อยู่หน้าห้องน้ำ
มีเสียงแล้ว
อย่าข้างหงเหรอ
อืม ใช่
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ข้าวต้มย่าอร่อยไหม
มันเป็นเลขแบบ
เดี๋ยวย่าเป่าก่อน
ข้าวต้มย่าอร่อยไหม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
อีกวิธีการปล่อยฝนหลวง ณจุดจอดอากาศยานกรมฝนหลวง และการบินเกษตรนะครับกองบิน สี่สิบเอ็ด ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
อ้าว
เยี่ยมปะ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ดมกรา
หืมถึงโทรศัพท์
ใช่
มา
จะอะไรขึ้น
นี่นี่บ๊ายบาย
ยี่ได้นั้นเกิด
ว่าจะได้โชคแน่ๆงวดนี้ไปที่แผงเลยค่ะ แผงของ ป้าวันดีขาวสนิทเป็นแม่ค้าสลากนะคะบอกงวดนี้กระแสเลขเด็ดเลขดังมาแรงอยู่สองกระแส ชุดแรกเป็นชื่อเป็นเลขชื่อของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะหรือหนึ่งศูนย์หนึ่งที่นายกเศรษฐา
บัว หนู เฮ้ย ร้อนไหมไหน
ในเรื่องได้ห้าเหรอ
ฮะ
แค่ห้า
ห้าอะไร
ได้ได้ปี
รู้นะ
มีเลขอะไรมั่งคะ
เรียนรู้มาทำก็ยมให้
ดังที่มาในงวดนี้ก็คือ
ก็ต้มใบบัว
เก้าเจ็ดค่ะ
ฮี
มาจากโซ